ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องดำยางดีดนะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสแวะมาสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยนะครับเสียงค่อนข้างดังนะครับบรรยากาศรอบข้างเป็นนิคมนะ นิคมอุตสาหกรรมเสียงก็เลยดัง เดี๋ยวผมจะพยายามพูดให้ดังขึ้นนะครับเพื่อจะได้ ได้ยินชัดเจนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของยางนะครับวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของยางเลยว่าการ เล่นหนังสติ๊กจีนหนังสติ๊กเวียดนามอะไรพวกนี้นะครับ ยางยี่ห้อไหนมันดีนะ แล้วเราจะควรจะเลือกยางแบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะให้ดู ยางก่อนนะครับยางนะ เห็นไหมฮะนี่นะครับ ยางมันก็จะมีหลายสีนะครับหลายสีหลายเบอร์นะครับหลายยี่ห้อนะครับ ทีนี้เพื่อนๆ ก็จะเจอปัญหาว่า เล่นหนังสติ๊กจีนหนังสติ๊กเวียดนามเนี่ยยางมันจะค่อนข้างขาด ขาดไวนะครับจริงๆยางมันขาดไวเนี่ย มันก็อาจจะมีหลายสาเหตุนะครับหนึ่งอาจจะเกิดจากง่ามที่มันคมนะครับมันไปเฉือนยาง หรือง่ามที่มีลักษณะที่มีศูนย์เล็งนะครับถ้าไม่เราไม่เอากระดาษทรายลูบอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะไปเฉือนยางทำให้ยางมันเป็นรูหรือขาดไวนะครับ หรืออคุณภาพยางมันอาจจะไม่ดีอยู่แล้วนะครับมันก็อาจจะทำให้ยางมันขาดไวมันมีหลายปัจจัยนะครับ <coughs> ทีนี้พูดถึง การเลือกยางนะครับ คลิปในคลิปนี้นะครับผมจะไม่ขอเจาะจง ระบุเป็นยี่ห้อนะครับเพราะว่ายางแต่ละยี่ห้อมันมี ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ บางยี่ห้อนะครับอาจจะมีความตึงบางยี่ห้ออาจจะมีความนุ่มนะครับมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะชอบแล้วก็เราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ โดยส่วนตัวผมผมเลือกใช้อยู่สองยี่ห้อนะครับ นะครับที่เล่นมาเล่นอยู่สองยี่ห้อนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมเล่นยี่ห้อไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้ผมจะไม่พูดในคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือบางครั้งคนที่ไม่ได้เล่นยางยี่ห้อนี้อาจจะ มีอคติว่าเอ้ยผมไปพูด ให้ได้รับความเสียหายหรือเปล่าหรือว่าพูดเชียร์เกินจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็จะพูดเป็นกลางๆเพื่อจะได้ไม่ไปกระทบกับ หลายๆท่านนะครับเพราะว่าจริงๆผมการทำคลิปผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไป โจมตีหรือว่าไม่ได้ไปมีเจตนาที่จะพูดให้ คนอื่นได้รับความเสียหายนะครับเจตนาของผมก็คือมา แนะนำพูดคุยแล้วก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ผมได้เล่นหนังสติ๊กมาแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเนาะ ทีนี้เรื่องของการเลือกใช้ยางนะครับผมจะพูดเป็นแบบนี้เนาะ การเลือกใช้ยางหนังสติ๊กนะครับในกรณีที่เราเป็น คนที่เล่นมานานๆแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วฮะเพราะว่าเขาจะเล่นมาเยอะแล้วแล้วเขาสุดท้ายเขาก็จะรู้เองว่าเขาชอบยางยี่ห้อไหนนะ ผมจะพูดแบบนี้นะครับการเล่นหนังสติ๊กนะครับ เราไม่ควรเปลี่ยนยี่ห้อยางบ่อยนะครับ ทำไมถึงผมถึงบอกว่าไม่ควรเปลี่ยนยี่ห้อยางบ่อยนะครับเพราะว่า ยางแต่ละยี่ห้อนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นยางเบอร์เดียวกันสมมุติยาง ศูนย์จุดห้าห้า เบอร์เดียวกันนะครับ ความตึงความนุ่มความอ่อนของยางแต่ละเบอร์แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเคยเล่นยางอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราไปเล่นยางยี่ห้อตัว F แล้วกันนะ ตัว F ก็เพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับนะครับ พอเราเล่นหมดม้วนแล้วเนี่ยนะครับเราก็เลยไป เปลี่ยนยี่ห้อเป็นตัว P นะสมมุตินะครับเปลี่ยน F เป็น P นะครับหรือ เปลี่ยน F เป็น ตัว K นะครับ ถึงแม้จะเป็นว่ายางยี่ห้อเดียวกันเออยางเบอร์เดียวกันก็ตามนะครับยี่ห้อคนละยี่ห้อเนี่ยความตึงมันจะไม่เท่ากัน ถ้าเราไปตัด เท่าเดิมที่เราเคยเล่นนะครับเราอาจจะเคยตัดหัวยี่สิบหางสิบสี่ความยาวหนึ่งร้อยหกสิบสมมุตินะครับอันนี้เป็นการเป็นยางค่าสมมุตินะฮะ การยิงมันจะเพี้ยนไปนะครับเพราะว่าความตึงของยางแต่ละยี่ห้อมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นเราควรจะใช้ยางยี่ห้อเดิม ถ้าเราใช้ยางยี่ห้อเดิมเบอร์เดิม ตัดเท่าเดิมนะครับ การยิงเนี่ยมันจะแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือมันจะให้ค่าเสถียรค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ พอเราเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับ การยิงมันก็จะเหมือนเดิม ทีนี้น้องๆมือใหม่ที่ไม่เข้าใจเรื่องของยางเนี่ย พอเราเปลี่ยนเบอร์ยางนะครับ เปลี่ยนความยาวยางปุ๊บกลุ่มกระสุนมันจะเพี้ยนไปจากเดิม เพราะว่าแรงตึงของยางมันไม่เท่าเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเอา รังกระสุนไว้ที่เดิมนะครับ เล็งที่เดิมนะครับ ดึงระยะเท่าเดิม ขอแค่เราเปลี่ยนยี่ห้อยางแค่นั้นแหละครับ กลุ่มกระสุนมันจะไปคนละเรื่องแล้ว เพราะว่าความตึงของยางไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ นะ แล้วก็การเลือกใช้ยางนะครับ เราเราเรา บางทีเราเห็นเพื่อนๆหลายๆคนบอก แนะนำบอกยี่ห้อนี้ดีนะ ยี่ห้อนี้ดีนะ ยี่ห้อนี้ดีนะ เราไปตามเพื่อนมากเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้เรา ฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะครับ ฟุ่มเฟือยโดยใช่เหตุนะครับ มันไม่มีความจำเป็นต้อง ไปเล่นยางทุกยี่ห้อแล้วครับ เราเลือกเอายี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ ถ้าเราเล่นแล้วเราชอบเออมันดีนะครับ เราก็ฟิกที่ยี่ห้อนั้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราเล่นแล้วอุ้ยมันไม่ชอบ มันขาดไปเกินไปหรือเปล่า หรือมัน อ่อนไปหรือเปล่า หรือมันแข็งไปหรือเปล่า เราอยากจะลองยี่ห้ออื่น อันนั้นก็เรื่องของเรานะ เป็นสิทธิ์ของเราที่จะเลือกเล่นได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ยางเราควรจะใช้ยางที่มันมีขายทั่วไปในท้องตลาดนะครับ ถ้าเราไปเล่นยางยี่ห้อที่ ไม่ค่อยมีขายในท้องตลาด มันก็จะลำบากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหาซื้อยากนะครับ หาซื้อยากมีราคาแพงอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะมีปัญหาในการเล่นได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองอใช้ยางตัวนี้นะครับ เนี่ยนะ เป็นยางเขียวแอปเปิลนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า นะ ไม่ไม่บอกยี่ห้อนะ <laughs> ผมจะยิงที่ท่า butterfly นะครับ เพราะว่าพยายามเล่นหลายๆท่าดูนะครับ เพื่อจะได้มี ทักษะหลายๆแบบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองยิง ในท่า full butterfly นะครับที่ระยะสิบเมตรนะครับ เป็นผมใช้เป้าใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าใช้เป้าเล็กมันจะอาจจะลำบากละเพราะว่ามันจะยากนะ การยิง butterfly นะครับมือเราจะลอยสองข้างมันจะควบคุมยากนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ลองยิงสักประมาณสักอาจจะประมาณสิบลูกกระสุนนะ ยางที่ผมใช้นะครับเป็นยาง ศูนย์จุดสี่ห้า ตัด หัว สิบแปด หาง สิบ ความยาว สองร้อยสี่สิบ นะครับ ความยาวของยางเนี่ยมันมันไม่ตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความแข็งความตึงของยางนะครับ แล้วก็ความยาวช่วงแขนที่เหมาะสมของแต่ละคนมันมันไม่เท่ากันนะครับดังนั้นการตัดยางก็ต้อง ใช้ยางที่มันมี เขาเรียกว่าต้องให้พอดีกับตัวเองนะครับแล้วก็ พยายามอย่าเปลี่ยนยางบ่อยนะครับอย่าเปลี่ยนเบอร์ยางบ่อยอย่าเปลี่ยนยี่ห้อยางบ่อยเพราะว่ามันจะทำให้เราเสียเวลาเรื่องของ เราต้องไปตัดยางใหม่เพื่อจะให้มันเหมาะกับตัวเองนะครับเนาะ ลองดูครับ ว่าจะได้สักกี่แต้ม สุดยอดครับเรียบร้อยนะก็ผมยิงไปทั้งหมด สิบ ครั้งนะครับโดนเป้าไป เก้าครั้งนะครับ เป็นระยะสิบเมตรนะครับมันมันใช้เป้าใหญ่ครับมันก็เลยมีโอกาสโดนง่ายหน่อยนะครับ การยิงท่า butterfly ก็ ทุกคนสามารถยิงได้นะครับเพื่อนๆถ้าสนใจลองไป เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับว่าวิธีการฝึกฝึกยังไงนะครับ การยิงท่า butterfly เนี่ยมันจะทำให้เรา เขาเรียกว่ามันมันจะทำนะยืดแขนทั้งสองข้างมันจะทำให้การเป็นบริการบริหารหัวไหล่ได้ดีเลยแล้วก็เป็นการออกกำลังกายได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับการเลือกยางนะครับเรา ไม่ควรจะเปลี่ยนเบอร์ยางบ่อยแล้วก็ไม่ควรจะเปลี่ยนยี่ห้อบ่อยเพราะว่ามันจะเสียเวลาเรื่องของการต้องไปหาความยาวยางความตึงยางใหม่แค่นั้นเองนะครับ ควรจะใช้ยางที่มันมีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ เนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกครับขอบคุณครับ เยี่ยมเลยครับผม